สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับมื้อนี้เชียงยาพาก็ มีแนวทางของปู่578ล่ะครับก็บ่ได้ขึ้นไปเอานำเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับมันก็ยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยว่า ขอเลขนำปู่578เป็นทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้ให้มาแล้วครับ เพิ่นก็ได้ให้มาเป็น ตัวเลขทางโทรศัพท์ล่ะครับ นี่ครับ ปู่578นะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวผมก็สิจดใส่มันเป็นตัวน้อยนะครับเนาะ ปู่578มันตัวน้อยนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็สิจดใส่ กระดาษให้เบิ่งครับอีกเทีนึงเนาะครับ ปู่578นะครับเด้อครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับกดติดตามนำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่578เนาะครับเนาะปู่578เด้อครับเด้อ ครับแนวทางของเพิ่นสิเป็นจังไดเดี๋ยวผมก็สิได้เขียนใส่ กระดาษอีกที่แหละครับ ครับ ก็งวดนี้ก็เป็นงวดวันที่ งวดวันที่16นะครับเนาะ16 16 พค ครับพค66นะครับเนาะ66ครับ16พค66เลขของปู่578นะครับเด้อ งวดที่แรกของเพิ่นก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีอยู่ครับ ครับเพิ่นจับคู่ถึกเนาะครับเนาะ ผู้ใดได้เบิ่งแนวทางของปู่578ก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับ เลขของปู่578ปู่578นะครับเนาะครับ เพิ่นให้มาบนครับเพิ่นให้มาบนก็มีอยู่1 2 3เพิ่นจับคู่มาให้ก็4คู่5คู่ครับเพิ่นจับคู่มาให้เนาะครับ บนอย่างเดียว ครับบน จับคู่มาให้กับ มีอยู่5คู่ครับมีอยู่5คู่เนาะครับ มีอยู่5คู่ครับ ก็มี1 1 5 1 5 1 6 1 5 1 6แล้วก็17เนาะครับเนาะ17 17 แล้วก็ 19 แล้วก็ มี 11 เนาะ ครับ 11 ครับ 15 16 17 19 ขาด 18 เนาะครับเนาะ FC สิเอาใส่ก็ได้ครับ 18 ครับ ทั้งหมดก็มี5คู่เนาะครับเนาะปู่578ปู่578ครับวิ่งล่าง เป็นวิ่งล่างนี่เป็นเลขครบบนครับ เลขที่จับเอาเด้อครับเด้อจับเอา สิจับเอาตัวใดใส่กับตัวใดก็ได้ครับแล้วแต่มันเป็นเลขครบบนนะครับเนาะ ครบบนครบล่างครบล่างครับอันนี้เป็นครบล่าง เป็นเลข ล่าง ครับ เป็นเลขครบล่างของปู่578ครับ เพิ่นกายมา อยู่4ตัวครับมี4ตัวเนาะครับเนาะ ครบ ล่าง มี9มี6มี4แล้วก็3เนาะครับเนาะ นี่เป็นเลขของปู่578ครับงวดประจำวันที่16นะครับเด้อ ครบล่าง อันนี้เป็นเลขครบล่างนะครับเด้อ ครบ มาครบล่าง ครับเลขมาครบล่างของปู่578ครับ มาครบล่างครับ อันนี้เลขล่างครับจับเอาเด้อครับเด้อจับเอาตัวได้ก็ได้ครับ จับเอาหรือสิจับคู่43 46จังสี่ก็ได้ครับ ครับเป็นเลขของเพิ่นให้เป็นเลขครบล่างครับ เลขครบล่างมาครบล่างเนาะครับเนาะปู่578ครับ ปู่578ครับงวดที่แรกของเพิ่นก็ เลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ครับเลขวิ่งเพิ่นเนาะเลขวิ่งของ ปู่578นี่มาครบล่างเนาะครับเนาะ มาครบล่างครับ ครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคมครับเด้อ66ครับปู่578บนบริหารมากกับ 15 16 17 19ครับ นี่หาคู่เนาะครับเนาะ11ครับ11ล่างเป็น มาครบล่าง ปู่ก็ให้มา9 6 4 3ครับ มีเลข4ตัวเนาะครับเนาะ มาครบล่าง ปู่578นะครับ มาครบล่างครับ มีอยู่4ตัวครับ มีอยู่4ตัวนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เลข ก็สิมีเลขขันน้ำมนต์ของปู่นำครับ เลขขันน้ำมนต์ปู่เนาะ ก็สิให้ FC เบิ่งเอาครับ ครับมันเป็นตัวใดผมก็บ่ฮู้จักคือกันครับจับเอาเด้อครับเด้อ นี่เป็นเลข ขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์ของปู่578ครับ เลขขันน้ำมนต์เนาะ ครับ ก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะ เลขขันน้ำมนต์ก็เบิ่งจังหนึ่งก็คือ8กับ3นี่แหละครับ เบิ่งจังหนึ่งก็คือ8กับ3ครับ เลขขันน้ำมนต์ของปู่ครับ ขันน้ำมนต์ของปู่578เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งนำกันแล้วครับ ก็สิได้ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับอันนี้เป็นเลขของ ปู่578ครับ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ บนของเพิ่นก็มี5คู่ครับ และมาครบล่างก็มีอยู่4ตัวครับ4ตัว9 6 4 3ครับ9 6 4 3ครับ มาครบล่างเนาะครับ ครับ อันนี้ก็เลขบนเพิ่นก็ให้ เลขวิ่งเพิ่น ก็สิเป็นวิ่ง1แหละครับนี่ครับให้แต่1อย่างเดียว ครับวิ่งเลขวิ่งเพิ่นบ่ทันได้มาเนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดติดตามเชียงยาไว้นะครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่578ถ้าขาดงวดนี้เพิ่นก็สิให้โค้งสุดท้ายมาจังซี่นะครับ เพิ่นก็สิตัดหน่อยลงกว่าเก่า เด่นมาให้เลยครับ ก็บ่แน่ครับ กดติดตามเชียงยาไว้เลยนะครับเด้อปู่578ครับ คลิปนี้ก็บ่ยังหลายครับเชียงยาพาเลาะก็สิได้ ลาพี่ลาน้องล่ะครับครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ